สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้ะทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะมื้อนี้แอดมินก็นำแนวทางดาวโจนส์ วี ไอ พี กับปกติของวันที่ เก้า เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้ะแต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางเฮากะมาฟังคำเตือนเนาะจ้ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด รับชมเพื่อความบันเทิง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้า เราก็มาเบิ่งผลของวันที่ แปด กันก่อนเนาะ ผลของวันที่ แปด ดาวโจนส์ วี ไอ พี กับปกติ แอดก็ให้เด่น ห้าเก้า รูดวิ่งเนาะจ้ะ ส่วนผลที่ออก วี ไอ พี แปดเจ็ดสาม กับ สี่หก แปดเจ็ดสามโมมี่เนาะจ้ะเนาะรูด สี่หก สี่หกกะรูดเนาะจ้า มาเลขกำลังวันเนาะสี่ ดาวปกติ ดาวปกติ หนึ่งศูนย์เจ็ด กับ เก้าสาม หนึ่งศูนย์เจ็ด หลุดเนาะจ้าหนึ่งในตารางวันศูนย์กะมาในตารางวันเนาะ ส่วน เก้าสาม เก้าสาม มาตัวเด่นรูดวิ่งตัวเจาะตัวเน้นตรงๆเนาะจ้า เขาเด่นเด่นเก้ารูดวิ่ง เก้าละเก้าสามล่างของรอบปกติ รอบปกติ เก้าสาม ตัวเน้นเนาะจ้ะมาตัวเน้นแล้วก็มาตรงๆเนาะเก้าสาม เก้าสาม ส่วนในกำลังวันมาหนึ่งมาศูนย์มาสี่เนาะจ้ะก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้องที่นำแนวทางไปแล้ว มีโชคมีลาภเนาะจ้ะก็ยินดีนำเนาะจ้าสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มานำแนวทางไปแล้วบ่ทันมีโชคมีลาภก็บ่เป็นหยังเนาะจ้าแอดก็เป็นกำลังใจให้เนาะก็มาลุ้นแนวทางกันต่อเนาะจ้าของวันที่ เก้า เดือน เก้าเนาะจ้าสำหรับพี่น้องท่านใหม่เข้ามาก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดแนวทางต่อไป มีแนวทางแอดก็จะนำมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้า เฮาก็มาเบิ่งแนวทางของวันที่เก้าเนาะจ้ะเนาะแนวทางของวันที่เก้าเดือนเก้า แนวทางก็อาจจะมีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะจ้ะพี่น้องจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะ คืนวันที่เก้าเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวโจนส์ วี ไอ พี กับปกติ คืนวันที่เก้าแอดก็จะให้เด่นที่ ศูนย์ ศูนย์กับสองรูดวิ่ง ส่วนเลขกำลังวันหนึ่ง หก สาม เจ็ด ตัวเจาะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด สองศูนย์ สองสองสองหก สองห้า สองตัวอย่าลืมไปกลับเนาะจ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับ ส่วนตัวเน้น สองศูนย์ ศูนย์ห้า สองสอง สองห้า ในตารางว่านแอดให้เป็นชุดกันเนาะจ้ะสามารถจับได้นำไปรูดไปวิ่งได้เนาะในตารางวันเนาะจ้ะ จับจับในนี้จับคู่ในนี้ได้ไปรูดไปวิ่งได้หรือตัวเลขอยู่ในใจก็นำไปเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้า ลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งถ้ามักถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้เพื่อลืมเนาะจ้ะเนาะ ค่ะสุดท้ายก่อนที่จะออกไปก็ช่วยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดแนวทางต่อไป ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภเนาะจ้าที่สำคัญเนาะจ้าขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนเนาะจ้ารวยๆปังๆพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ